One, two, three.
นี่แก ทำไมวัยรุ่นเดี๋ยวนี้มันตายกันเยอะจังอ่ะ
นั่นน่ะสิแก
ฉันว่านะเราไปหาสาเหตุการฆ่าตัวตายของวัยรุ่นกันดีกว่าไหม
ไปสิ
แต่ จะมารายงานข่าวเรื่องปัญหาการฆ่าตัวตายของวัยรุ่นค่ะ ปัญหานะคะ คือวันนี้เราเลยจะมาพูด ปัญหาของสังคมค่ะว่าทำไมวัยรุ่นเดี๋ยวนี้มันฆ่าตัวตายกันเยอะจังนะคะ เราก็สงสัยมากเลย ตอนแรกก็สงสัยไม่มากหรอกค่ะ พอสงสัยเท่านั้นแหละสงสัยมากเลยค่ะ แล้วทีนี้พอสงสัยทำไงต่อ มาหาปัญหาจากนี่ค่ะ นี่คือรายชื่อกลุ่มนะคะ ต้อง คือเรา ซูมเยอะไปแล้วค่ะ คือเราจะมาบอกรายชื่อกลุ่มนะคะ คนแรกเด็กหญิงจุฑามาสุทน7ม3/6เลขที่27 คนที่2เด็กหญิงพัชราพรเลิกเปรมปีม3/6เลขที่38 คนที่3เด็กหญิงจิรกรกาเฮอร์เลนสิริม3/6เลขที่39 คนที่4เด็กหญิงวสุนทราศรีลาอาจม3/6 เลขที่41 นะคะ
สนใจหรือครูสั่ง สนใจหรือครูสั่งครูสั่งหรือเปล่า
พวกเราเนี่ยก็สงสัยกันว่าทำไมวัยรุ่นสมัยนี้มันฆ่าตัวตายกันเยอะจัง
เอ๊ะ
เนี่ยเราอ่ะ คือว่าเราอ่ะก็เลยออกไปหานะคะ เราอ่ะจึงพบมา8สาเหตุ สาเหตุที่ 1ค่ะ
จริงเปล่าใครหา
สาเหตุที่หนึ่งนะคะคือ
การตั้งครรภ์ก่อนวัยอันควรค่ะ
การตั้งครรภ์ก่อนว่า
มันคือสาเหตุที่1สาเหตุเนี้ย การตั้งครรภ์ก่อนวัยอันควรคือ วัยรุ่นสมัยนี้ใช่ไหมคะ แบบเป็นผู้หญิงไงอยากรู้อยากลอง พออยากลองปุ๊บไปตั้งครรภ์ท้องแล้วไง
เขากันตอนอ่ะ
ไม่ มีใครรับ ไม่มีพ่อ ก็เลย เสียใจค่ะ สังคมไม่ยอมรับหนีปัญหาด้วยการฆ่าตัวตายนะคะ สาเหตุที่2คือ ค่ะปัญหาในการเรียนนะคะ
ปัญหาในการเรียน
ปัญหาในการเรียนคือ พ่อแม่เนี่ยอาจจะตั้งเป้าหมาย มุ่
ให้มึงนั่งทำไมอ่ะ
งลูกไว้มาก คือมุ่งเป้าหมายไว้มากว่าจะให้ได้เกรด4อย่างงี้พอลูกทำไม่ได้พ่อแม่
อยากจะ3.98ด้วยอะคง
ก็แบบ สมมติ พ่อแม่ตั้งไว้เกรด4ลูกได้ 3.98 เกิดการเสียใจ เกิดการไม่ได้แล้วต้องฆ่าตัวตายแล้วไม่ได้เลย ไม่ได้คิดถึงพ่อแม่เลย แล้วก็โอ๊ยไม่ใช่ค่ะ ก็มาใส่แว่นกันนะคะ นี่ค่ะปัญหาต่อไปคือ ครอบครัวมีปัญหา ครอบครัวมีปัญหาคือว่าพ่อแม่เนี่ยแบบบางคน
ทะเลาะกันค่ะ
ให้ความอบอุ่นน้อยเหลือเกิน เอาเวลาไปทำงาน หาเงินให้ลูก แต่ไม่ได้ถามเลยว่าลูกอยากได้ไหม ก็เลยเป็นปัญหาของครอบครัวนะคะ ลูกก็เลยเกิดความแบบ น้อยใจอ่ะ อยากตายอ่ะฆ่าตัวตายกันเลยค่ะ
ปัญหาที่สี่
สี่แล้วเหรอคะ
ปัญหาความรัก
ค่ะ ปัญหาความรักนะคะ คือวัยรุ่นสมัยนี้ พ่อแม่ไม่มีเวลาให้ไง ไปมีแฟนปุ๊บ พอทีนี้แฟน เกิดแบบเบื่อ เลิก เลิก เบื่อ เลิกอย่างเดียว วัยรุ่นก็เลยคิดว่า
จริงหรือเปล่า
เอ้ย เลิกอย่างนี้
แกล้งมัน
ฆ่าตัวตายดีกว่าแบ
มันไม่เป็นอะไรอะกูโมโห
บไม่คิดถึงพ่อแม่กันเลยนะคะ ปัญหาที่ห้า สภาพแวดล้อมค่ะ คือสภาพแวดล้อมเนี่ย อาจจะแบบสุดเศร้ามีเพื่อนไม่ดี อะไรอย่างเงี้ยนะคะ ก็เลย อาจจะติดอาจจะฆ่าตัวตายตามกระแสกันก็ได้นะคะ เรื่องต่อไปค่ะ
ปัญหาที่หกนะคะ
สิ่งผิดกฎหมาย คือมีเรื่องเล่านะคะ คือว่าตอนนั้น วัยรุ่นเนี่ย วัยรุ่นกลุ่มหนึ่งมีอาวุธด้วยค่ะ แล้วก็ค่ะ แล้วก็มี ยาบ้า มีการเสพยาบ้าก่อนนะคะ พอทีนี้ตำรวจค่ะ ตำรวจได้เข้าการจับปุ๊บ วัยรุ่นที่เสพยาบ้าเกิดการคลุ้มคลั่ง เกิดการกระโดดตึกหนีโทษ นี่ค่ะ เป็นสาเหตุหนึ่งของการฆ่าตัวตายเหมือนกัน
อาชิงดิ
เรื่องต่อไป การถูกล่วงละเมิดทางเพศ อันนี้เป็นเรื่องที่น่าอับอายมากนะคะ ถ้าการถูกล่วงละเมิดทางเพศเนี่ย ไม่มีใครรู้แต่ว่าเราอะค่ะ ออกจากเฟรมนิดนึง <laughs> แต่ว่าเราเนี่ย รู้อยู่ในใจนะคะว่า มันแบบ พูดไม่ออกอะค่ะ เอาจริง ๆค่ะ เราก็หนีปัญหาด้วยการฆ่าตัวตายอีกเหมือนเคยนะคะ สรุปปัญหาสุดท้ายค่ะโรคร้ายแรงโรคร้ายแรงก็ มีเยอะแยะค่ะ เยอะแยะมาก สมมติเป็นโรคเอดส์โรคเอดส์ถึงหายก็อายชาวบ้านนะคะ ก็วัยรุ่นก็เลิกที่จะฆ่าตัวตายดีกว่า โรคมะเร็งเต้านมอย่างนี้ มีนมอยู่ไม่ได้แล้วค่ะ ตัดนมทิ้ง ฆ่าตัวตายดีกว่าค่ะ เราก็จะไป หาเพื่อนๆว่าเขาอะคิดยังไง กับการที่วัยรุ่นฆ่าตัวตายอะไรอย่างนี้นะคะ เดี๋ยวเราก็ไปดูกันดีกว่านะคะเพื่อนๆตอนนี้ได้หนีไปหมดแล้ว ก็คือเราก็จบการรายงานข่าว เพียงเท่านี้ค่ะ